ผมว่ามันสูงไปไหม ครับเชิญครับ วันนี้ก็เข้ากระทรวงมหาดไทย นะครับ ถือว่าเป็นทางการอย่างเป็นวันแรกนะเป็นอย่างเป็นทางการ ก็ได้มาพร้อมรัฐมนตรีช่วยนะครับทั้งสองท่าน นะครับก็เป็นนักการเมืองร่วมกันเราก็รู้จักกันมาดีอยู่พอสมควรแล้วก็ เข้าใจ การทำงานที่เคยผ่านมาเข้าใจความรู้สึกเข้าใจ อุปนิสัยใจคอกันไปอยู่แล้วนะครับก็เชื่อได้ว่า ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเราสามคนจะทำงานร่วมกันเป็นทีมที่แข็งแรงนะครับ สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็วันนี้ได้พบกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง76จังหวัดนะครับรวมทั้งนายอำเภอจากทุกอำเภอนะครับแล้วก็ข้าราชการระดับสูงทั้งหมดแล้วในที่ประชุมนี้มีผู้บริหารระดับสูงตั้งแต่ ท่านปลัดท่านรองปลัดท่านผู้ตรวจราชการท่านอธิบดีนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าการรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงมหาดไทยทั้ง6ส่วนมีกรุงเทพมหานครด้วย ก็ถือว่าเป็นการ ให้นโยบายในเบื้องต้นนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนไปแล้วคือว่า ผม มาทำงานอยาก ทำงานอย่างง่ายๆนะครับ ไม่ต้องการ การติดตามที่เป็นกระบวนยาว นะครับเอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องที่จำเป็น นะครับแล้วก็ ผลงานสำคัญกว่าหน้าตานะครับไม่ต้องมาเจอหน้าบ่อยแต่ว่าถ้าทำงานได้เป็นรูปธรรมก็โอเคอะไรที่เคยปฏิบัติก็ไม่ต้องปฏิบัติได้เรื่องเหล่านี้แต่เรื่องงานเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำนะครับอันที่สองก็คือได้พูดว่าวันนี้เราอยากเห็น มหาดไทยต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมหาดไทยต้องดีขึ้นกว่าเดิม แล้วสิ่งที่สำคัญในการวัดเนี่ยผมไม่ได้ต้องการเห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเดียว สิ่งที่ผมอยากเห็นคือรูปธรรม ถ้าตอบว่าแก้ปัญหายาเสพติดได้ดีแล้ว ดีขึ้น 10% 20% เนี่ย บางทีประชาชนเขาไม่รู้สึกแต่ประชาชนเขารู้ว่าปัญหาของเขายังไม่หมดเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่า ตั้งแต่เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงดูแลยาเสพติดที่นายกมอบท่านนายกมอบให้เป็นพิเศษเนี่ย ก็เห็นตัวเลขมาเยอะนะครับแต่ว่า ความรู้สึกประชาชนในพื้นที่เนี่ยยังไม่รู้สึกดีขึ้นมากเท่าไหร่ ไปคุยกับประชาชนในพื้นที่บอกว่า อยากจะแก้ปัญหาจริงหรือเปล่าถ้าอยากแก้ปัญหาจริงต้อง เขาก็จะร่วมมือแก้ เพราะ ว่ารัฐบาลจะแก้ได้จริงหรือเปล่า ฟังดูแล้วก็คือประชาชนเขารู้หมด ประชาชนเขาบอกว่าถ้าเอาจริงเขาจะบอกให้ว่าตรงไหนเป็นที่ขายยาขายย่อย ตรงไหนเป็นเส้นสายเครือข่ายนะครับ ผมก็เลยบอกไปว่า ประชาชนเขาบอกเขารู้หมด แต่ทำไม นายอำเภอผู้ว่าตำรวจผู้การไม่รู้นะอันนี้ไม่ได้ก็ต้องไป ดูว่าจะตรวจสอบไหนก็ผมให้นโยบายเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องหลักอันดับแรกนะครับ ต้องร่วมมือกันนะครับ แล้วก็ได้พูดแล้วว่าภายในเนี่ย ผมไม่ต้องการเห็นสิงห์ดำสิงห์แดงสิงห์ขาวสิงห์ทองสิงห์น้ำเงินทั้งนั้น ผมอยากเห็นสิงห์มหาดไทย คือร่วมมือใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหา เพราะนั้นตรงนี้ก็ ขอให้เอาคนที่มีความสามารถและมีผลงานนะครับ ถ้ามีความสามารถมีผลงานสิ่งอะไรก็ทำงานได้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ซึ่งความสามัคคีภายในกับการบูรณาการกับส่วนอื่นๆ นอกจากภายในแล้วเนี่ยต้องทำให้กับภายนอก ผมไปที่ไหนก็พูดเสมอว่าบูรณาการผมยังไม่เคยเห็นมันเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมากเพียงพอ เพราะฉะนั้นการบูรณาการมันต้องมาดูว่าต้องเอายุทธศาสตร์เป็นหลัก แล้วก็สิ่งสำคัญที่ให้ที่นี่ก็คือ มองให้ไกลนะครับ วันนี้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเร็วมาก อะไรที่เป็นปัญหากฎระเบียบให้เอาออกมานะครับ จะแก้ไขปรับปรุงมาคุยกัน แล้วก็รีบแก้ นะครับ เพราะว่าประสบการณ์ผมตั้งแต่ เป็นรัฐบาลมาเห็นมาหลายอย่างแล้วว่ามันกลไกของระบบราชการมันยังมีข้อจำกัด ต้องปรับปรุงแก้ไขสิ่งเหล่านี้ซะเพื่อให้มันขับเคลื่อนได้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นงานบริการที่กระทรวงมหาดไทยมีต้องเร็ว นะครับ มีผลงานที่เป็นสิ่งที่ประชาชนเขารับรู้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ต้องเร็วและรวดเร็วทั้งหมดนะครับ ในการให้บริการที่ดีและมีประสิทธิภาพ เรื่องกฎระเบียบที่ ขัดขวางการทำงาน ที่จะให้บริการกับประชาชนและแก้วิกฤตต้องรีบแก้ไขนะครับ ให้มีการทบทวนเลยนะครับ แล้วก็อันที่ ส่วนทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะครับ เศรษฐกิจฐานรากต้อง มีการทำงานกระทรวงมหาดไทยเป็นกลไกสำคัญในการที่จะทำเศรษฐกิจประชาชนให้ดี เพราะนั้นมันไม่ใช่ปราบอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องมีการดูแลนะครับ สนับสนุนแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ได้สรุปไปแล้วว่าอยากจะเห็นภายใน3 เดือนนี้ มีรูปธรรมให้เกิดเห็น จับต้องได้ ถ้าไม่งั้นจะขออนุญาต ก่อนถึงเดือนกันยายนผมจะขอปรับกำลังใหม่ เพื่อที่จะให้ได้คนที่เหมาะกับงาน แล้วสามารถที่จะตอบสนองการแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นข้าการทุกระดับ ถ้ารู้สึกว่าอยากเห็นอะไรดีขึ้น แล้วก็คิดว่าเป็นปัญหาให้มาบอก นะครับ ได้ทุกระดับ เพราะนั้นห้องผมประตูห้องผมเนี่ยเปิดตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าการระดับไหน และได้ฝากไปนะครับเหมือนที่ผมเคยทำมาก็คือ ให้ปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงผู้ตรวจราชการและอธิบดี รวมทั้งผู้ว่าทุกคนนะครับ อยากเห็นมหาดไทยภายใต้3รัฐมนตรีนี้เป็นยังไงมาบอก อะไรที่รู้สึกอึดอัดติดใจอยากทำแล้วไม่ได้ทำเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดการไร้ประสิทธิภาพให้มาบอก นะครับถ้ามาบอกแล้วกล้าทำผมจะให้ทำ นะครับทำได้ผมก็สั่งต่อทำไม่ได้ก็ได้พิสูจน์กันก็ว่ากันไปตาม ศักยภาพที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นภายในกันยายนนี้เราจะได้เห็นแน่ว่าใครทำอะไรถูกต้องเหมาะสมกับงานที่ตรงไหนอย่างไรครับก็มีแค่นี้ครับโดยรวมแล้วก็ท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านก็ได้ให้ความชัดเจนว่าจะจับมือร่วมกันและทำงานร่วมกัน ในการทำงานที่กระทรวงมหาดไทยทั้งหมด มีอะไรถามไหมครับ ผมเข้ามาผมฟังก็เห็นมีทุกสีอะ สีน้ำเงินก็ได้ยินว่ามีสิงห์นะสิงห์น้ำเงินนะไม่ ก็มีทุกหมดนะครับผมคิดว่าที่สำคัญอยู่ที่ ตั้งใจจริงทำงานให้กับประชาชนหรือเปล่า ผมไม่ต้องการเห็นการอย่างที่บอกอะผมอยากให้ข้าราชการมีเวลาทำงานไม่ต้องมาเดินตามผมทั้งหมด นะครับถ้าใครมีงานที่จำเป็นต้องมารายงานก็มารายงานผมก็อยากจะเปลี่ยนวิธีการทำงานเหมือนที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ แบบนั้นไม่ใช่ผม ผมก็จะทำงานอย่างที่ผมเป็น ดีกว่าเดิมไม่ใช่หมายว่าสมัยก่อนไม่ดีสมัยก่อนจะดีแค่ไหนนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะดีระดับไหนผมอยากทำให้มันดีกว่าเดิม ทุกๆเรื่อง เข้มข้นเหมือนเดิมหรือไม่ไม่รู้แต่ว่ายาเสพติดเนี่ย วันนี้ต้องทำให้ประชาชนเขารู้สึกได้ว่า คุกคามเขา เพราะวันนี้มันคุกคามไปทุก ชุมชนทุกหมู่บ้าน ผมไม่อยากให้การกำหนด timing เนี่ยมาเป็นข้อจำกัดในการทำงานนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดผมได้พูดกับข้าราชการนะครับในการดูข้าราชการก็คือ ถ้าถามประชาชนแล้วเขารู้สึกว่ามันสบายใจแล้วนั่นแหละคือคุณทำสำเร็จแต่ถ้าคุณจะเอาตัวเลขมาเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่าเข้าไปในหมู่บ้านทุกคนก็ยังก็วันนี้มันวัดได้ชัดเจนนะเรื่องยาเสพติดเนี่ยพอเดินไปพบปั๊บประชาชนเขาบอก ผมจะทำอย่างเต็มที่ รวดเร็วและเด็ดขาด ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มันหมดไปจากสิ่งที่เคยเป็น แล้วมีอะไรบอกผมได้นะเพราะผมก็จะใช้กระบวนการของประชาชนเมื่อสักครู่ได้พูดในห้องประชุมไปแล้วว่า ก็กลไกของชลบ นะครับแล้วก็กลไกของอส.ทั้งหมดเนี่ย และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ต้องช่วยกันทำหน้าที่ ผมบอกว่า3 เดือนนี้ผมจะพยายามทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็จะวัดเป็นรูปธรรมว่าค่าการทำงานได้มีประสิทธิภาพหรือไม่ ถ้าผิดที่ผิดทางผิดงานผิดประสิทธิภาพก็จะปรับปรุง
ถ้าเผื่อไม่มีผลงานที่จะมีการโยกย้าย
ก็ต้องทำให้ดีกว่าเดิมครับนะครับก็ถ้าดีแล้วมีผลงานแล้ว ไม่ว่าเป็นใครทำได้ดีเราก็สนับสนุนให้ทำถ้ายังไม่ดีเราก็ขอปรับอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ย alert ตื่นตัวแล้วก็จะทำงานให้ได้เต็มที่นะครับส่วน เราไม่ใช่เป็นบรรทัดเป๊ะบางเขาถึงตรงนี้มับเราจะเปลี่ยนแยกย้ายไม่ใช่เราก็ดูความยากลำบากของพื้นที่ดูการจัดการการดูความตั้งใจในการทำงาน นะครับถ้าทำได้เกิดประสิทธิภาพให้เกิดประโยชน์พี่น้องประชาชนก็ไม่มีปัญหาอะไร ยังเลยครับ แต่ว่าผมบอกไปว่า ท่านผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปลัดรองปลัดผู้ตรวจและก็อธิบดีรวมทั้งผู้ว่าการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะขอพบ2 คนเป็นเฉพาะตัวตลอดไปจนถึงหมดอาทิตย์หน้า มีอะไรให้บอกได้ไม่สบายใจให้อะไรให้บอก อยากทำอะไรแล้วไม่ได้ทำให้บอกอยากจะทำแล้วติดขัดปัญหาอะไรให้บอกหรืออะไรคือหัวใจของปัญหาที่เกิดขึ้นให้บอก ผมพร้อมจะสะสางและจัดการ ยังไม่ได้คิดเลยครับเดี๋ยวจะหารือกับท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งหมด โอเค ไม่เกียร์ว่างหรอกครับเพราะว่าเกียร์ว่าง ก็ต้องมีการดำเนินการ เพราะหน้าที่ของแต่ละกระทรวงที่จะทำให้เป็นไปตาม นโยบายของรัฐบาลเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อ ถ้าไม่ทำถ้าเกียร์ว่างก็เท่ากับ157เลยครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มันมีอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่า คณะข้าราชการทุกคนพร้อมที่จะทำงานเพราะมันไม่ใช่ทำงานรับใช้ใครมันเป็นการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศและประชาชน
ครับ ตอนนี้ถามจริงจาก ไม่ข้อมูลนะครับก็ยังว่า ล่มแล้วก็เรื่องงบ กำลังจะเข้านะครับ ไม่ผ่านได้
คือเราเป็นคนทำงานเนี่ยเราควรจะ คิดบวก แล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ ถ้าคิดลบแล้วก็หมดท้อแท้ก็แย่แต่การคิดลบเนี่ยถ้ามันเป็นจริงก็ต้องค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็แก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเราไม่ถือว่า แง่ลบทั้งหมดเป็นอุปสรรค เราถือว่าเป็นความท้าทายที่ต้องฝ่าฟันไปเพราะฉะนั้นทุกปัญหาเราพร้อมเผชิญ และผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกคนพร้อมทำงานเต็มที่แล้วท่านนายก พ้นจากหน้าที่นะฮะตอนนี้เพียงแต่ยังพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่า ถูกผิดอย่างไรนะครับ ถ้าเกียร์ว่างเนี่ยกลไกของรัฐมนตรีมีอยู่แล้วตอนนี้ถ้าใครเกียร์ว่างไม่ต้องรอนายกหรอก รัฐมนตรีก็สามารถ คนเกียร์ว่างแสดงว่าไม่อยากทำงาน ก็ทำให้ไม่ต้องทำงาน โอเคนะครับ
อำนาจหน้าที่ของรักษาการนายกนี่คือ มีอำนาจที่จะสั่ง อะไรได้
มีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญครับเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.ก็ได้ตอบแบบนี้แล้วครับขอบคุณนะครับ
สั่งได้ป่ะ
ขอบคุณนะครับ
ตามรัฐธรรมนูญ ได้
ก็ ที่เพิ่งทราบข่าวเมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ในช่วง reset พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกครับว่าประชาธิปัตย์ ต่อไปนี้ต้องมีเอกภาพเท่านั้น นะครับถ้าไม่มีเอกภาพ แปลว่าสมัยหน้า ไม่มีชื่อเดชอิศขาวทองอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ ที่ผมว่าเป็นธรรมชาติของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพราะว่าพรรคเราไม่มีเจ้าของ นะครับ เราจะสั่งด้วยคนคนเดียวไม่ได้ นะครับทุกอย่างอยู่ด้วยมติของพรรค หลายคนรับมติพรรคไม่ได้ นะครับก็ต้องไป นะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์ถ้าไม่เคารพมติพรรคไม่ปฏิบัติตามมติพรรคเราก็อยู่ไม่ได้มาถึงทุกวันนี้ครับ ก็เสียดายเหมือนกันครับเสียดายครับเขาเป็นคนดีมีคุณภาพครับ
ถ้าในสภานี้เสียงจะยังไงจะมั่นใจได้ไหมครับว่า เป็นปัจจัยจะเต็มกับผมอยู่
ครบครับถ้าเป็นมติพรรคทุกคนต้องปฏิบัติตาม25 เสียงอย่างแน่นอนครับ
เรื่องการโหวตก็จะไม่มี
ไม่ผิดพลาดครับ ก็ถือว่าไม่ปฏิบัติตามมติพรรคครับ ก็อาจจะมีตั้งกรรมการขึ้นมาดูข้อเท็จจริงนะครับว่าเหตุผลอะไร นะครับเพราะมติพรรคกับ เอกสิทธิ์สสมันก็ต้องแยกกันด้วยนะครับ ก็จำนวนคนในรัฐบาลน้อยลงก็ต้องกำชับมากขึ้น นะครับเราต้องเข้มงวดมากๆนะครับต่อไปนี้เข้มงวดมากครับ ยังไม่ได้พูดเลยครับ ยังไม่ทราบเลยว่าจะแบ่งงานอย่างไรนะครับผมทำหน้าที่ได้หมดครับ ผมว่าสมัย ตอนท่านพลเอกประยุทธ์ยังเสียงปริ่มน้ำมากกว่านี้ครับ ผมว่าถ้าทุกคน รับผิดชอบกันนะครับในเรื่องประชุมผมคิดว่า รัฐบาลไปได้ครับ ก็ต้องกำชับครับว่า ว่างเว้นจาก ทำงานต้องเข้าสภาเลย นะครับ เว้นจากไปราชการต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณเดชอิศขาวทองนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ตอบคำถามในประเด็นที่คุณเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปนะครับก็บอกว่าตัวของคุณเดชอิศก็ยอมรับนะครับว่ารู้สึกเสียดายนะครับที่ตัวของคุณสุชัชวีออกไปนะครับเพราะว่ามองว่าก็เป็นอีกหนึ่งกำลังที่สำคัญที่จะสามารถขับเคลื่อนนโยบายหรือผลิตนโยบายต่างๆออกมาให้กับพรรคประชาธิปัตย์ได้นะครับแต่ก็ยืนยันว่าเสถียรภาพของพรรคประชาธิปัตย์ยังคงเหมือนเดิมทั้ง 25 เสียงเนี่ยจะต้องโหวตให้กับรัฐบาลนะครับในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลและก็มองว่ากรณีที่บุคคลที่เป็นกลุ่มผู้อาวุโสในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่อาจจะมีการงดออกเสียงเนี่ย ก็อาจจะเป็นจะต้องมีการออกบทลงโทษนะครับในกรณีที่หากว่า มีการโหวตสวนมติพรรคนะครับเพราะว่าเอกสิทธิ์สสกับเรื่องของมติพรรคเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันนะครับและก็มองว่าอาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็จะต้องไปดูกันนะครับในเรื่องของการลงมตินะครับ รวมถึงเรื่องของ รัฐมนตรีที่เป็นสสนะครับก็ต้องมีการกำชับให้เข้าทำหน้าที่ในสภานะครับเพราะว่าเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะปิ่มน้ำนะครับแต่คุณเดชอิศเองก็มองว่าตัวของเสียงเนี่ยเมื่อน้อยลงเนี่ยและเข้าใกล้ เรื่องของเสียงปริ่มน้ำเนี่ยสสที่เป็นรัฐมนตรีก็ต้องทำงานหรือขยันมากยิ่งขึ้นในการที่จะเข้าไปในสภานะครับ เพื่อไม่ให้องค์ประชุมล่มนะครับ แล้วก็เรื่องของ องค์ประชุมเนี่ย ที่อาจจะมองว่าเป็นเสียงปริ่มน้ำตัวของคุณเดชอิศก็บอกว่า ในสมัยของ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเสียงปริ่มน้ำมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ก็มองว่าเรื่องนี้ก็ต้องเป็นการร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันของสส และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่จะต้อง balance เสียงนะครับ ไม่ให้เกิดการล่มในการประชุมอีกนะครับ นั่นก็เป็นการตอบคำถามของคุณเดชอิศขาวทองในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ